ครับสวัสดีครับผมสรายุทธเพียงวันครับครูผู้สอน นักเรียนชั้นสติปัญญานะครับวันนี้ ผมมีนักเรียนในชั้นก็คือน้องหมูสเต๊ะนะครับเป็น นักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญาและก็ทางร่างกายนะครับ ความพิเศษของน้องเขาก็คือ เอ่อมือด้านขวาจะมีการเกร็งไม่สามารถหยิบจับวัตถุที่มีขนาดเล็กได้ แผนการสอนวันนี้ผมจึงให้น้องหมูสเต๊ะ ได้ใช้ ปลายนิ้วมือนะครับร่วมกับนิ้วอื่นในการหมุน วัตถุเกลียวหรือว่าน็อตเกลียวของเรานั่นเองนะครับก็วันนี้จะให้น้องทดลองทำดู ซึ่ง ก็ดูต่อไป
กระดานนี้
เราเป็นสื่อการสอนที่สำหรับการให้นักเรียนนั้นได้หมุนเกลียวนะครับมีขนาดต่างกัน มีขนาดใหญ่ กลางเล็ก อย่างละสิบตัวนะครับวันนี้ ครูจะให้นักเรียน พูดตามครูว่า อันนี้มีขนาด ใหญ่
ใหญ่
ขนาดกลาง
กลาง
ขนาด
เล็ก
เล็กนักเรียนพูดเองครับนี่ขนาด
ใหญ่ กลางเล็ก
อ่าถูกต้องครับเอาละหมูเต๊ะหมูเต๊ะดูครูนะครับ พร้อมยัง
พอแล้ว
พร้อมแล้ว
พอแล้ว
ถ้าทำได้ให้รางวัล โอเค
ระวัง
อ่าหมูเต๊ะดูครูนะครับ
ครับ
ครูจะใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้ จับ เกลียวด้านบนนี้แล้วค่อยๆหมุน น้องหมูเต๊ะเห็นไหมครับเห็นไหมครับครูหมุนได้ไหม หมุนได้แล้วเป็นไงถ้าครูหมุนเร็วมันก็จะ ออกเร็ว สุดท้ายถ้าครูหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช้เวลาสัก พักหนึ่งนะครับ หมุนมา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 สุดท้ายสุดท้ายใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้วเป็นไงเป็นไงครูทำได้ไหม ครูทำได้ไหมครับ หมุนมาแล้วครูทำได้ แล้วก็ครูก็เชื่อว่าหมูเต๊ะก็ทำได้ หมูเต๊ะเข้าใจไหม อ่างั้นหมูเต๊ะทดลองทำดูนะครับระยะนี้ระหว่างที่หมูเต๊ะทำครูก็จะ บันทึก ผลการสอนบันทึกพฤติกรรมของหมูสเต๊ะด้วยอันนี้หมูเต๊ะใช้มือด้านขวา ที่มีอาการเกร็งด้านขวาของหมูสเต๊ะครับอ่า อ่าหมูเต๊ะจับด้านข้างครับอย่างที่ครูบอกนิ้วชี้กับนิ้วโป้งครับลูกนิ้วชี้กับนิ้วโป้จับอ่าถ้าจับไม่ถนัดไม่เป็นไร ทีนี้ทดลองหมุนครับด้วยน็อตขนาดใหญ่ก่อน อ่าหมุนเลย เดี๋ยวครูช่วยนิดนึงอ่า หมุนเลยครับ ถ้านักเรียนยังทำไม่ได้จับไม่ถนัดนักครูผู้สอนก็ต้องมีการกระตุ้นด้วยทางกาย ด้วยการจับให้นักเรียนหรือมีส่วนช่วยนักเรียนเพื่อให้นักเรียนรู้สึกว่ามันมีความง่ายขึ้นไม่ยากลำบากเกินไป นักเรียนจะมีความสนใจในการทำกิจกรรม ผลการสอนวันนี้น้องหมูสเต๊ะสามารถใช้ นิ้วนะครับนิ้วมือด้านขวา โดยอาจจะไม่ถูกวิธีนักในการหมุนเกลียวแต่ว่าน้องมีความตั้งใจและมีความพยายามโดยการใช้ นิ้วทั้งห้านิ้วนะครับปัดไปปัดมาซึ่งเป็น สิ่งที่ดีที่น้องได้เริ่มทำ ในครั้งต่อไปครูก็จะเน้นให้นักเรียนจับเกลียวให้ถูกวิธียิ่งขึ้นและพยายามฝึกน้องให้ได้ครบทุกขนาดทั้งขนาดใหญ่กลางเล็ก โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้ใช้กล้ามนิ้วมือหยิบจับวัตถุที่มีขนาดเล็กได้ในโอกาสต่อไป